สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเจาะลึกเรื่องผลกระทบของกัญชานะครับ ทั้งต่อสุขภาพกายและก็สุขภาพจิต เรามีข้อมูลสรุปจากงานวิจัยเยอะมากเลยนะครับ สี่หมื่น กว่าชิ้นเนี่ยที่ Badger Institute เขารวบรวมไว้ ก็จะดูทั้งความเสี่ยงทั้งประโยชน์ที่เป็นไปได้ แบบว่าเน้นข้อมูลข้อเท็จจริงไปเลย
ใช่ค่ะ คือข้อมูลมันเยอะมากจริง ๆ แล้วก็พยายามจะให้ภาพรวมที่เอ่อเป็นกลางนะคะ ไม่ได้ตัดสินว่าควรจะถูกกฎหมายหรือไม่
ครับ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจผลกระทบสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะในผู้ใหญ่นะครับ เพราะการเปิดเสรีส่วนใหญ่ก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มนี้ อายุ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไป แล้วเดี๋ยวนี้คนก็ใช้เยอะขึ้น แถมกัญชาก็เอ่อแรงกว่าสมัยก่อนเยอะมากด้วย
ใช่เลยค่ะ ประเด็นเรื่องความแรงนี่สำคัญมากนะคะ คือถึงแม้คนทั่วไปอาจจะรู้สึกว่าเออ กัญชามันก็ดูไม่เป็นไร แต่งานวิจัยจำนวนมหาศาลเนี่ยชี้ไปที่ผลกระทบที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วก็น่ากังวลในหลาย ๆ ด้านเลย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
เริ่มกันที่เรื่องสุขภาพจิตก่อนเลยไหมครับ อันนี้คนพูดถึงเยอะ ความเชื่อมโยงกับพวกอาการทางจิต โรคจิตเภทอะไรพวกนี้ งานวิจัยว่าไงบ้างครับ
มีหลักฐานที่เอ่อค่อนข้างชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ นะคะว่าการใช้กัญชาเนี่ย โดยเฉพาะถ้าใช้บ่อยๆ แล้วก็ไปใช้พวกที่มี ที เอช ซี สูงๆ ความเข้มข้นสูงๆอะค่ะ
ครับ
มันสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของอาการโรคจิต หรือไซโคซิสที่เรียกกัน แล้วก็รวมถึงโรคจิตเภทหรือ schizophrenia ด้วยค่ะ บางงานวิจัยนี่ถึงขั้นชี้ไปเลยว่าอาจจะเป็นแบบว่าสาเหตุร่วมกันด้วยซ้ำ
โห แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วที่ต้องย้ำเลยก็คือ กัญชาสมัยเนี้ยความแรง ที เอช ซี มันสูงกว่าเมื่อก่อนมากจริง ๆ นะคะ อาจจะถึง สิบสอง เท่าเลยถ้าเทียบกับยุคเอ่อ เซเวนตี้ อะไรแบบนั้น
สิบสอง เท่า
ใช่ค่ะ แล้วความแรงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ที่ดูจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ไปเพิ่มความเสี่ยงทางจิตพวกนี้ มีการศึกษาในยุโรปนะคะ เขาประเมินไว้ว่าถ้าไม่มีกัญชาชนิดที่แรงมากๆ แบบนี้ อาจจะป้องกันเคสโรคจิตใหม่ ๆ ได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์หรือบางเมืองอาจจะถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขมันค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกัน
ฟังดูเป็นความเสี่ยงที่ชัดเจนมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะพอความแรงมันเปลี่ยนไปขนาดนี้ และมีผลกระทบทางกายอื่น ๆ อีกไหมครับ เหมือนเคยได้ยินว่ามีโรคใหม่ ๆ ด้วยชื่อแปลก
อ๋อ ใช่ค่ะ มีภาวะที่เรียกว่า Cannabinoid Hyperemesis Syndrome ค่ะ หรือ ซี เอช เอส อันนี้จะเจอในคนที่ใช้กัญชาแบบว่าประจำแล้วก็ใช้หนัก
ๆ ครับ อาการมันเป็นยังไงครับ
คือจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน แบบรุนแรงมากๆค่ะ ต่อเนื่องเป็นชั่วโมง หรือบางทีเป็นวันๆเลย แล้วก็ปวดท้องรุนแรงมากด้วย บางทีเขาเรียกเล่น ๆ กันว่า Scromiting อะค่ะ
Scromiting
ค่ะ เหมือนผสมคำว่า screaming ที่แปลว่ากรีดร้องกับ vomiting อาเจียนนะคะ คือมันทรมานมาก
ฟังดูแย่มากเลยครับ
ค่ะ แล้วภาวะนี้เนี่ยมันไปเพิ่มภาระให้ห้องฉุกเฉินให้โรงพยาบาลเยอะมาก ค่าใช้จ่ายก็สูง ที่น่ากังวลคือมีรายงานคนเสียชีวิตด้วยนะคะ จากภาวะนี้
จริงเหรอครับ
พยาบาลด้วย ซี เอช เอส เนี่ยมันเพิ่มขึ้นชัดเจนเลยในที่ที่กัญชาถูกกฎหมาย แล้ววิธีเดียวเลยนะคะ ที่จะรักษาให้หายขาดได้คือต้องหยุดใช้กัญชาเท่านั้นเลยค่ะ
หยุดอย่างเดียวเลย
หยุดอย่างเดียวเลยค่ะ
นอกจากอาการเฉพาะทางแบบ ซี เอช เอส แล้ว เหมือนงานวิจัยก็ชี้ไปที่ความเสี่ยงต่อระบบอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ พวกหัวใจหลอดเลือดอะไรแบบนี้
ถูกต้องค่ะ มีหลักฐานที่เชื่อมโยงการใช้กัญชากับปัญหาหัวใจ แล้วก็หลอดเลือดสมองนะคะ ถึงแม้จะยังไม่ได้ข้อสรุปแบบฟันธงว่าเป็นสาเหตุโดยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ครับ
แต่ก็มีรายงานพวกเอ่อเหตุการณ์ไม่ดีทางหัวใจเพิ่มขึ้น อย่างเช่น หัวใจวายเฉียบพลันในคนที่อายุน้อยๆนะคะ ต่ำกว่า สามสิบห้า ปี
ในคนอายุน้อยด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องโรคหลอดเลือดสมองที่สูงขึ้นด้วยค่ะ
อีกกลุ่มที่น่าห่วงเหมือนกันคือ ผลกระทบต่อเด็กในท้อง ถ้าคุณแม่ใช้ตอนตั้งครรภ์อันนี้ข้อมูลว่ายังไงบ้างครับ
นะคะ หลังจากเปิดเสรี แล้วก็มีหลักฐานที่บ่งชี้ว่า การที่ทารกได้รับสาร ที เอช ซี ในท้องเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบระยะยาวเลย
ระยะยาวเลยเหรอครับ
ค่ะ ต่อพัฒนาการสมองสติปัญญาแล้วก็พฤติกรรมของเด็กได้ค่ะ มันจะคล้ายๆกับผลกระทบจากการสูบบุหรี่ตอนท้องอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ มันเชื่อมโยงกับปัญหาเรื่องการเรียนรู้ ความจำ สมาธิ แล้วก็พวกปัญหาพฤติกรรม แล้วก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงเรื่องโรคอ้วนในตอนโตด้วยนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพวกสมาคมสูตินรีแพทย์ หรือองค์กรสุขภาพต่างๆ เขาก็เลยแนะนำมากๆเลยค่ะว่า ให้งดใช้กัญชาทุกรูปแบบเลย ทั้งตอนท้องแล้วก็ตอนให้นมลูกด้วยค่ะ
ฟังดูมีแต่ความเสี่ยงนะครับเนี่ย แต่ว่าอีกด้านหนึ่งเราก็ได้ยินเรื่องประโยชน์ทางการแพทย์ของกัญชามาตลอดเหมือนกัน ตรงนี้มันมีความซับซ้อนยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ คือหลักฐานที่แบบว่าแข็งแรงสุดๆ ตอนนี้นะคะ จะเป็นการใช้ ซี บี ดี ซึ่งเป็นตัวที่ไม่ทำให้เมาเนาะในการรักษาโรคลมชักบางชนิดที่มันรักษายากๆ
ครับ
นอกจากนั้นก็มียาที่สกัดจากกัญชาที่เขาอนุมัติให้ใช้ได้สำหรับบรรเทาอาการปวดเรื้อรังบางอย่าง หรือว่าคลื่นไส้อาเจียนจากเคมีบำบัด หรือปัญหาการนอนในผู้ป่วยมะเร็งบางคน
อือฮึ
แต่ว่าความท้าทายใหญ่ ๆ เลยคือ การวิจัยด้านนี้มันยังแบบว่าขาดมาตรฐานที่ชัดเจน ทั้งเรื่องขนาดที่ต้องใช้ รูปแบบผลิตภัณฑ์ แล้วก็ความแรงของสารสำคัญด้วยค่ะ
อ๋อ ครับ
คือผลิตภัณฑ์ที่ขายขายกันอยู่ ถึงแม้จะมีฉลากบอกนะคะ แต่ว่าความแม่นยำของข้อมูลความแรงเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลอยู่ มันก็เลยทำให้การศึกษาผลจริง ๆ เนี่ยทำได้ยาก ส่วนภาวะอื่น ๆ อย่างเช่น พี ที เอส ดี หรืออาการปวดทั่วๆไปเนี่ย ผลการศึกษามันยังแบบไม่ค่อยไปทางเดียวกันเท่าไหร่
ครับ
บางทีผลดีที่เจอนะคะอาจจะอธิบายได้ด้วยเรื่องของยาหลอก หรือ placebo effect มากกว่าฤทธิ์ของกัญชาจริง ๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าภาพรวมของการศึกษาผลกระทบกัญชาต่อสุขภาพนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะครับ คือมีทั้งความเสี่ยงที่ดูจะชัดเจน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับกัญชาแรงๆ ที่หาง่ายขึ้น คนใช้เยอะขึ้น ในขณะเดียวกันศักยภาพด้านการแพทย์มันก็มีอยู่ แต่ว่ายังต้องการงานวิจัยที่เอ่อมีคุณภาพควบคุมดีๆ มากกว่านี้อีกเยอะเลย
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วคำถามสำคัญที่มันทิ้งไว้ให้เราคิดต่อก็คือ พอเรามองไปที่ความแรงของ ที เอช ซี ที่มันพุ่งสูงขึ้นมาก ๆ เลยในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย แล้วความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงต่างๆ ที่มันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ งานวิจัยในทศวรรษหน้าหรือต่อ ๆ ไปเนี่ย จะเผยให้เราเห็นผลกระทบระยะยาวจากการใช้ของแรงๆ พวกนี้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
แล้วสังคมเราจะมีวิธีรับมือหรือว่าลดความเสี่ยงพวกนี้ได้ยังไงบ้าง อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยค่ะ ที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะ